เพื่อนๆเราคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ มีจิตใจดี เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน ซึ่งอันนี้เป็นข้อที่ดีมากคุณรุชี่ขอชื่นชมจริงๆ คุณรุชี่เองก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานด้วยเหมือนกัน ทีนี้คุณรุชี่จะมาบอกในในข้อนี้ก็คือ อานิสงส์ของการทำทานแล้วให้ผลมาก คือต้องทำยังไง เพื่อนๆสมัยก่อนเราเคยรู้ไหมว่า ทำทานเนี่ย มันจะมี วิธีการหรือคำพูดในสมัยนี้ก็คือเรียกว่าเทคนิควิธีการที่ ทำให้เราเนี่ยทำทานแล้วได้ผลมาก อันนี้เนี่ยสมัยก่อนครูรุชี่ยังไม่ได้มาเจอพุทธวจนะจะไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยหรือเพื่อนๆก็คือส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้ วันนี้ครูรุชี่จะมาบอกว่าพุทธะมีบอกว่าการทำทานเนี่ยองค์ประกอบของการที่เราทำทานเนี่ยที่จะให้ผลมากเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็คือในส่วนของผู้ให้และในส่วนของผู้รับ ในส่วนผู้ให้ก็จะต้องมีองค์ประกอบสามอย่างครบก็คือหนึ่งก่อนให้เป็นผู้ดีใจ สอง กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส สาม ให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี่คือในส่วนของผู้ให้ ในส่วนของผู้รับแน่นอนจะต้องเป็นผู้ที่ปราศจากราคะโทสะโมหะ ดังนั้นสรุปย่อๆก็คือองค์ประกอบในการให้ก็คือผู้ให้และผู้รับ เราซึ่งเป็นผู้ให้ในเพื่อนๆสำคัญมากก็คือ เราเนี่ยจะต้องมีความดีใจที่อยากจะทำบุญทำทานตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็คือขณะกำลังทำก็ต้องมีจิตใจที่ดีเลื่อมใส ทำแล้วก็ปลื้มใจตรงนี้